เห็นไหมครับปลา,ากินนะครับอร่อยปุ๊บป่องปุ๊บป่องเป็นปากดนะครับไม่ค่อยโตเท่าไหร่ไม่โตนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ลุงน้อยก็ได้มานนปาก,กินตัวหนึ่งแล้วนะครับ ครับตัวไม่โตครับเด็กด้ตัวนึงแล้วหลังจากเมื่อคืนนี้น้ำตืน่นะครับอันนี้ก็เพิ่งมาสอบใบจกักหายลำเสียวลำเล็กใบจักหายไม่รู้ว่าไทยอุบลไปทำอะไรใบจักหายเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็ ลองขอโทษเอฟซีเยนะว่าไม่ได้หายไปหลายวันเพราะไม่ได้ออกเนีเพราะว่าเป็นคุ่นเสียงเกือบติดโควิดเลยน้องน้อยอะ่ะโควิดจะแดกซะแล้ว แต่แหะครับเมื่อคืนไปสอกกันได้สามตัวนะครับไยอุบลไปสอกก็ได้ปรากฏตัวหนึ่งได้ปรากฏ2สองตัวตัวงก็ประมาณสิบสี่ส้าโลตัวหนึ่งก็สองโลตัวนึอ้ขาวตัวนึงก็2โลเนี่ยเมื่อคืนได้ตัวขนาดขนาดนี้ตัวหนึ่งนะครับ่านผู้ชมเดี๋ยวเราเพิ่งมาดูยังอยู่อีกมู้เลยเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะดับไปสะกู่เดี๋ยวเรา ไปที่ต้นแล้วก็ค่อยคุยกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลุงน้อยหยุดก่อนนะครับเห็นอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูีิว่ามันจะใหญ่ไหมนะครับลุกๆลุกดบดูสิว่าปลาอะไรลุงน้อยก็เริ่มอยู่เรื่อยเลย ติดั้ยไม่ติดลยหน้าติดน,นะตรงนี้หน้าน้ำเงินขึ้นะนะครับนนนนเจอลุงเขากำลังกู้รอบนะครับท่านผู้ชมชิว่ามาอะไรนะครับมุนลุกๆลุกๆสิว่ามาอะไร ข้าวน้อยครับท่านผู้ชมนะครับข้าวนะครับข้าวน้อยนะครับ มองก็ไม่ค่อยเห็นแล้วต้องรอน้ำลงถ้ามันกระพิบชมสองแต้มแล้วนะครับแต้มนะวัชพมานี่ก็เรือเครื่องใบจักรก็หาย ไปกันไปจากหายไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับนี่ครับปลาขาวครับครับเดี๋ยวเราก็จะดับอีกสักครู่นะครับอันนี้ก็กินอีกหนึ่งตัวแล้วครับท่านผู้ชมน้องต้อมดูรูรูนี่ดูผมน้อง,องน้อยนี่ ลาไล่นะครับครันครับครับ,รบ,รบน้นนาว นบินหนาแล้วนี่มึงน้อยจับหางได้เลยทุกโฉมนี่นี่นจับหางได้เลยที่ับทุกโฉมเห็นไหมครับมึงน้อยจับหางได้เลยนี่เครื่องครับใส่แปดโลใส่แปดครับนี่เห็นไหมครับอ้จับหางได้เลยน้อยครับกทุกโฉมเห็นไหมครับ ใส,สวยนะครับวุ้ยนี่เทปปรากฏครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับเทปปรากฏครังนะครับหัวไซสสวยนะครับแต้มทิเทลรยแล้วแต้มที่หนึ่งสองสามสีแต้มที่ห้าต, 1, 2, 3, ต,ตัวนี้ตัวสวยหน่อยตัวเดียวนองนั้นตัวเล็กๆไอโดสองตัว เท้าหนึ่งตัวกดสองตัวเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูตัวใหม่ต่อไปนะครับครับก็กินอีกตัวนงนะเห็นครับท่านผู้ชมดึงยุบยุบเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเห็นไหมครับนั่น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 ขันรุบรุปรุเลยท่านผู้ชมน้องปลอมน้องต้อมน้องต้อมน้องน้อยได้อีกตัว,ตวนึงแล้วเห็นไหมน้องต้อม ลุงน้อยทําเหมือนน้องต้อมเลยเห็นไหมขันให้ขันลุกๆลุกๆต้อมบอกให้ขันลุกๆนะครับท่านผู้ชมน้อยก็ขันลุกๆน้องบอกว่าเหมือนไม่ตรงนี้ครับแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมดุกๆลุกๆตัวใหญ่ๆนะครับตรงนี้ตัวใหญ่ๆนะครับไอ้ดู้ตบอกว่าินเน็ตถัดหลังน้อยด้วยก่อน ฮัลโหลครับน้อยคมครับครับไม่ได้าวอาอะไรไม่ได้มูผมไม่ได้มู <c oughs> เรียงจริง<ด>นะด้กี่ตัวแล้ว,ดว,ลวเดี๋ยวได้ประมาณหกตัวแล้วฮะรวมหมด <c oughs> หมด <c oughs> ยัง มีข้าวสองตัวไม่จอดตัวสองโลได้ตัวสองโลอือฮนะเอาจะเอาไซส์ไหนอ่ะนี่มันมันมันัมน,ม,น,ม,นมันลุงน้อยประกวดขังนะครับท่านผู้ชมแม่มาดูถูกน้อยประกวดขังเห็นไหมเห็นไหมนี่ผู้โถไม่เห็น ผู้โถไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมเห็นก่อนนะครับ itz, นี่นี่นี่โอ้ปรากฏครับปรากฏวันนี้ไก่ใสกับติดโหนนะเลยอยู่ไหน,นอ่ะโถมา่ลอ,อกเราเดี๋ยวเอาปขาข <that is worth> าชักชัเบื่อนะลุงน้อยอ่ะเวลาเก็บเบ็ดจะไม่ค่อยทบโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วเขาก็โทรมาหาลุงน้อยเรื่อย không oh, phải đi đu đủ <laughs> đấy các chú có chôm hình với các nòng tôm ติดบวกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ติดนะครับนี่สิบโลได้นะครับเหนะลวงว่าต้องกระตุระตักก่อนนะครับขอหลวงว่ามากคนเดียวครับก็ตอนนี้ก็กินอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจะไม่รู้ว่าปลาอะไรปลาเลไรเหี้ยก็ไม่รู้นะครับหลังจากเก็บมาตั้งกินดุกๆๆเดี๋ยวเราไปดูกัน บาละไรนะครับท่านผู้ชมมันลุกลุกๆๆ,ๆไปดูว,ว่าเปล่าก็ไม่ลุกนะครับนี่น่าจะเป็นคันโด ไอ้มินิครับท่านผู้ชมเครื่องកំលោดูใจมินิน้ําតោក oh អីเทបកកត់ เลยผลไม้เลนะครับก็ขอขอภัยด้วยนะครับเสียงเพราะว่าเรา ันนี้ก็แต้มที่เจ็ดนะครับสำหรับของลูกน้อยนะครับมีส่วนต้ามาแล้วแต้มที่เจ็ดนะครับเหลืออีกไม่กตัวน,นะครับเราก็ดับก่อนนะครับครับวันนี้ก็ได้ได้ปลากี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามี่ตัวประมาณยีิ สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดตัวนะครับแต่วันนี้ได้ตัวนี่ครับยกฐากตั้งความมา่ำอ่ะคว่ำหลังออกมาลุงนี่ครับลุงน้อยมันดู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 น้ำหนักเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเกือบเท่าลุงเกือบเท่าลุงเลยเห็นไหมครับน้องตามเป็นไงนี่สีมือสีมือลุงแดงนะครับลูกน้องลูกสิบไปเอก,กไปอกเอกครับนี่ลุงแดง นะครับวันนี้ก็ดูนะครับได้ปลาหลายๆตัวแต่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ก็ดีเดี๋ยวนี้ตัวนี้จะไปเชียงคานเชียงคานกี่ตัวเขาอย่กี่ตัวสองตัวไหมไม่รู้เหมือนกันครับก็ไปจัดกไปสองตัวแล้วก็เหลือนี่เดี๋ยวดูโทตะ้อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปกรุงเทพไปของผมตัวหนึ่งอ่าโอเคเนาะเดี๋ยวก็เราก็สรุปวันนี้ก็คือเรามาสองลำนะครับท่านผู้ชม จะมาสองลมสอมลงอลำลุงแดงแล้วก็แถวบนกับลุงน้อยมาคนเดียวลุงน้อยแพลุงแดงแล้วอย่างว่าหนะลุดลุยวันนี้หลุดลุยเยอะเลยนะครับ <laughs> <laughs> เยอะเลยก็น้องต้มมาได้แลนะ้วเนี่ยนี่ตัวใหญ่ๆทางนั้นเลยเห็นไหมนะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเอาปลาไปขายก่อนนะครับแล้วก็ลุงน้อยก็จะกลับบ้านเลยนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามล็งน้อยนะครับครับวันนี้ขอสวัสดีนะครับฮัลโหล